ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลหนึ่ง ซันเดอร์แลนด์หนึ่ง เคียซ่าฮีโร่ทดเจ็บตัดเกรดแข้งหงเกมเจ๊าแมวดำที่แอนฟิลด์ หงแดงลิเวอร์พูลกลับมาฟอร์มฝืดอีกครั้งทำได้แค่เปิดบ้านไล่ตีเสมอซันเดอร์แลนด์หนึ่งต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่สามธันวาคมที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เนอร์ สล็อตแต่ละคนในแมตช์นี้ที่รังแอนฟิลด์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอลิสัน เบเกอร์ หก คะแนนทำได้ดีกับจังหวะเซฟลูกยิงไกลของชามฮิวและถ้ายืนตำแหน่งดีกว่านี้อาจจะเซฟลูกยิงของเชมดีนเทาบี้ได้โจโกเมส หก คะแนนทั้งรับและรุกไม่ดีเหมือนนัดก่อนที่บุกชนะเวสต์แฮมแถมมีจังหวะเข้าหนักใส่คู่แข่งจนได้ใบเหลืองอิบราฮิมาโกนาเต้ หก คะแนนจังหวะทำได้ดีก็มีพอสมควรแต่ก็ยังมีพลาดง่ายๆให้เห็นอีกเช่นเคยเฟอร์กิล ฟาน ไดจ์กัปตันทีม ห้าจุดห้า คะแนนต้องรับผิดชอบเต็มๆกับจังหวะเสียประตูที่จ่ายบอลเสียเองแบบง่ายๆในพื้นที่อันตรายถึงแม้หลังจากนั้นมีจังหวะโขกเคลียร์บอลสำคัญแต่ฟอร์มโดยรวมถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน แอนดรูโรเบิร์ตสัน หก คะแนนเกมรับโดนทดสอบไม่มากส่วนเกมรุกน่าจะทำได้ดีกว่านี้ไรอันกราเฟนแบก เจ็ด คะแนนฟอร์มโดยส่วนตัวถือว่าไม่เลวช่วยเกมรับได้ดีแถมสร้างโอกาสให้เพื่อนลุ้นทำประตูสามหนอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ หก คะแนนเกือบทำประตูได้จากจังหวะโหม่งบอลชนเสาแต่ฟอร์มโดยรวมยังไม่ได้ตามมาตรฐานฟลอเรียน เวียร์ตซ์ เจ็ด คะแนนเล่นได้อย่างมีชีวิตชีวาถึงแม้ประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งเป็น own goal ของนอร์ดี มูกีเล่แต่นั่นก็เพราะเขามีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมได้ประตู โดมินิก โซโบซไล หกจุดห้า คะแนนขยันช่วยทีมได้ดีเหมือนเคยแต่ลองยิงไกลมากไปหน่อย โคดี้กัคโป ห้า คะแนนเงียบมากไร้ความอันตรายไม่แปลกใจที่ถูกเปลี่ยนออกหลังจบครึ่งแรกอเล็กซานเดอร์ อิซัค ห้า คะแนนเป็นเกมที่ยากลำบากสำหรับเจ้าตัวได้บอลน้อยมากแทบโดนตัดขาดจากเกมตัวสำรองที่ได้ลงเล่นโมฮาเหม็ด ซาลาห์แทนกัคโปนาทีที่ สี่สิบหก หก คะแนนช่วยให้เกมรุกดูน่ากลัวขึ้นถึงแม้สร้างความแตกต่างไม่ได้เคอร์ติส โจนแทนโกเมสนาทีที่ หกสิบห้า หกจุดห้า คะแนนมีส่วนสำคัญจังหวะได้ประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งโดยเป็นคนผ่านบอลให้เวียตยิงฉลับเข้าไปอูโกเอกิติเก้แทนแม็กอลิสเตอร์นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ไม่มีคะแนนไม่สามารถให้คะแนนได้มิลอส เคอร์เคสแทนโรเบิร์ตสันนาทีที่ แปดสิบหก ไม่มีคะแนนไม่สามารถให้คะแนนได้เฟเดริโก เคียซ่าแทนอีซักนาทีที่ แปดสิบหก เจ็ดจุดห้า คะแนนกลายเป็นพระเอกของทีมโดยช่วงนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า วิ่งไล่ตามวิลสัน อีซีดอร์ที่หลุดเดี่ยวก่อนสกัดบอลหน้าประตูซึ่งถ้าไม่ได้ความขยันของเจ้าตัวลิเวอร์พูลคงแพ้คาบ้านอีกนัด พรีเมียร์ลีกรายงานว่าจังหวะนี้ในนาทีที่ เก้าสิบสาม ยกให้เป็นหนึ่งในจังหวะที่สำคัญและตัดสินแพ้ชนะได้เลยจริงๆก่อนอื่นชื่นชมอลิสัน เบเกอร์เลยจริงๆนี่คือจุดเด่นของเขาเลยในการเผชิญหน้าตัวต่อตัวกับคู่แข่งอาลีมักที่จะตัวใหญ่ขึ้นเสมอเมื่อต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้และครั้งนี้เขาก็จัดการและรับมือได้ดีมากการออกมาเร็วและปิดพื้นที่ในมุมยิงของวิลสัน อีซิดอร์ได้ดีมากและอีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเฟเดริโก เคียซ่า ตามมาตั้งแต่แดนซันเดอร์แลนด์วิ่งแบบสุดชีวิตเป็นยังไงจังหวะนี้ใครเห็นรู้เลยถ้าไม่มีเคียซ่ายังไงยังไงจังหวะนี้ถูกยิงได้แน่นอนและผลการแข่งขันก็คือความพ่ายแพ้คาบ้านอีกครั้ง การลงมาช่วยของเคียซ่าไม่ได้แค่ช่วยให้ทีมไม่เสียประตูแต่มันช่วยให้ทีมไม่แพ้และช่วยเซฟชีวิตอนาคตของอาร์เนอร์ไปได้ต่ออีกสักนิดหน่อยจบเกมนี้อาร์เนอร์ควรเอาธูปเทียนมาไหว้เคียซ่าเลยนะครับ วิดงานเข้าเจาะประเด็นหลังเกมลิเวอร์พูลไล่เจ๊าซันเดอร์แลนด์หืดจับขอขอบคุณบทความจาก Jackie ผลเสมอที่แอนฟิลด์ล่าสุดต้องใช้คำว่าเกือบแพ้ถ้าหากเฟเดเคียซ่าไม่ช่วยสกัดบอลก่อนข้ามเส้นก็คงคาบ้านอีกเป็นแน่ถามว่าคาดหวังอะไรไหมไม่เลยครับเพราะซันเดอร์แลนด์ไม่ใช่เวสต์แฮม เรจิส เลอ บรีสมาด้วยแท็กติก สี่ สี่ สอง game plan press แดนบนสลับตั้งรับลึกพร้อมปิดริมเส้นชาก้าซาดิกี้หัวใจแดนกลางหน้าคู่เลือกบ๊อบบี้เลอเฟเลยปกติเจอทีมใหญ่เล่นหลังห้าเกมนี้แค่สี่พอสงสัยทีมไม่ใหญ่ฮ่าฮ่าวิธีการอาจแตกต่างจากการเล่นในบ้านที่ดุกว่านี้ดูแล้วสภาพนี้หงไปเยือนน่าจะแพ้กลับมาแต่พอเยือนเลอบีสเน้นความรัดกุมยังคงให้เกียรติหงแดงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว game plan ของแมวดำลงตัว work ป้องกันการโจมตีด้านข้างแบ็คหงขึ้นยากการเล่นโดยเวียสแดนกลางระหว่างลายไม่มีเจาะไปเจอกำแพงมิดฟิลด์สองชั้นไม่ให้เล่นง่ายๆอีซักก็ไปอยู่ในวงล้อมกองหลังซะเป็นส่วนมากแท็กติกไม่เหมือนเวสต์แฮมที่รับไม่ลึกจริงพื้นที่มีให้แผงมิดฟิลด์หงเล่นตรงกลางขณะที่แมวดำโดยซาดีกีจะเป็นตัวปิดการขึ้นบอลกราเฟนแบกจังหวะเข้าบอลถ้าหงช้าเข้าถึงตัวทันทีแม้ครองบอลได้แต่คือการส่งบอลไปมาเปลี่ยนแกนขวางสนามด้านข้างเจาะไม่ได้โซโบโกเมสขึ้นยากพื้นที่ half space ไม่มีเพราะแน่นหมดมีพอลุ้นคือลูกยิงไกลของโซโบที่เลิฟทุบออกจังหวะโมงแมกก้าตกพื้นชนเสานอกนั้นไม่มีอะไรส่วนแมวดำเมื่อตัดมือตัดเท้าเกมรุกหงแดงได้ที่เหลือรอจังหวะของตัวเองการยิงไกลที่เบเกอร์ต้องออกแรงปัดชนคานครึ่งแรกบวกความผิดพลาดในการออกบอลเบเกอร์และแนวรับไม่โดนลงโทษแต่สุดท้ายมาโดนครึ่งหลัง ฟานไดนั่นเองนึกจะส่งก็ส่งให้แมกก้าที่ยังไม่พร้อมทาบีตัดได้พาบอลจี้หน้าเขตแล้วยิงฉลับฟานไดเข้าหนึ่งต่อศูนย์นั้นนึกว่าคาบ้านอีกแล้ว แต่ด้วยความพยายามของนักเตะที่ต้องการยิงคืนมันก็ได้ทั้งเปลี่ยนตัวโจรเอกิติเก้เคียซ่าสุดท้ายได้เพราะโจรเล่นหน้าลายกับเวียสก่อนเวียสโชว์สเต็ปหลอก สองสาม คนเข้าไปยิงโชคดีที่ลูกยิงไปฉลับมูกิเล่เปลี่ยนทางเข้าไปเช่นกันมีเวลาอีกเก้านาทีบวกทดเจ็ดนาทีโอกาสลุ้นเพื่อชนะไม่มีแต่เกือบแพ้นะมีนาทีเก้าสิบบวกสามจังหวะเลิฟเอาบอลยาวให้อีซิดอร์เดียวๆแต่หลบเบเกอร์ได้แล้วแปหน้าเข้าอย่างยิ่งเพียงแต่สุดท้ายเคียซ่าวิ่งตามมาสกัดก่อนเข้าประตูยังคงมุ่งมั่นไม่มีที่สิ้นสุดแต่ไม่อาจชนะใจสล็อตได้ โมซาลาห์ยังไงดี ลงมา สี่สิบห้า นาทีหลัง ก็โซโซไม่มีอะไรโดดเด่นมาก ความมั่นใจไม่หลงเหลือแล้ว แต่มีความพยายาม แต่ฟุตบอลพยายามอย่างเดียวไม่พอแน่ อีก สาม นัดก่อนไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์เขาจะได้เล่นตัวจริงไหม นัดหน้าเยือนลีดยูไนเต็ดที่เพิ่งทุบเชลซี สามต่อหนึ่ง แม้คุณภาพผู้เล่นไม่ดีนักแต่ลีดเล่นในบ้านดุดัน ทุ่มเทและไม่กลัวใคร ตามสไตล์ดานิเอลฟาเก้ มาเจอหงแดงชั่วโมงนี้มีความหวังแน่ๆยุงทองส่วนงานของอาร์เนอร์ สล็อตแก้ได้เกมเดียวชนะคอน ผลเสมอซันเดอร์แลนด์ทั้งวิธีการเล่นเกมรุกตัวรุกยังไม่คืบหน้าอะไรมาก นอกจากเวียสมีส่วนกับแต้มที่ได้ ถึงจุดนี้ก็ต้องบอกว่าสู้ต่อไปนะ ไอ้หงแดง ฟอร์มร่วงแรงเปิดสถิติโมซาลาห์ซีซั่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ก่อนลิเวอร์พูลชวดใช้งานยาวหนึ่งเดือน ซาลาห์จะไม่อยู่ช่วยลิเวอร์พูลตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ เพื่อเดินทางไปช่วยทีมชาติอียิปต์ทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่ประเทศโมร็อกโกระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ถึง สิบแปด มกราคมปีหน้า ผลงานของซาลาห์ในฤดูกาลนี้ตกลงไปอย่างน่าใจหายเมื่อเทียบกับซีซั่นที่แล้วที่ทำไปถึง ยี่สิบเก้า ประตู พร้อมกับคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกไปครองสำหรับผลงานของซาลาห์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เป็นดังนี้ สิบสอง เกม หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ นาที สี่ ประตู สอง แอสซิสต์ โอกาสยิง ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ากรอบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยิงเข้ากรอบ สี่สิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาส ยี่สิบสี่ ผ่านบอล สามร้อยสี่สิบสี่ ผ่านบอลเข้าเป้า สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลเข้าเป้า เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เคลียร์บอล สาม ตัดบอล สอง แย่งบอลกลับคืน สามสิบสาม สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง แปดสิบสี่ คะแนนเฉลี่ยจากการเล่น WhoScored หกจุดหกเก้า ฤดูกาลที่แล้ว เจ็ดจุดหกหนึ่ง สกายสปอร์ตสวิตเซอร์แลนด์รายงานว่ายานดิโอมันเดปีกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากอาร์เบไลป์ซิกเป็นหนึ่งในปีกดาวรุ่งของบุนเดสลีกาที่จะเป็นประเด็นร้อนแรงในซัมเมอร์หน้าอย่างไม่ต้องสงสัย จากข้อมูลของเราท็อตแนมฮอสเปอร์และลิเวอร์พูลต่างก็มีการติดตามความคืบหน้าในฟอร์มการเล่นและการพัฒนาของปีกซ้ายวัย สิบเก้า ปีรายนี้มาตลอดจนถึงตอนนี้สเปอร์ติดตามนักเตะรายนี้มาหลายเดือนแล้วและเพิ่งเริ่มเจรจากันอย่างเข้มข้นเมื่อไม่นานมานี้ในการแข่งขันลิเวอร์พูลก็มีบทบาทอย่างมากในกรณีนี้หงแดงซึ่งอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่ฝั่งรุกมองว่าเดียวมองเด้เป็นตัวเลือกสำคัญในการเสริมความสดใหม่และศักยภาพในแนวรุกของพวกเขาอย่างมากล่าสุดมีการเปิดเผยว่าความสนใจของลิเวอร์พูลนั้นเพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างมากแต่ในขณะนี้ไลป์ซิกยังคงสงบนิ่งและยังไม่ได้เปิดการเจรจาอย่างเป็นทางการกับสโมสรใดแต่กำลังติดตามความคืบหน้าของการพูดคุยเรื่องนักเตะอย่างใกล้ชิดในเวลานี้มีโอกาสไหมที่ดิโอมองเด้จะย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้แน่นอนว่ายากมากแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยทางด้านสปอร์ตบิลยืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจยานเดียวมองเด้ปีกดาวรุ่งของอาร์เบไลป์ซิกที่กำลังสร้างความประทับใจให้กับสโมสรในช่วงเวลาสั้นๆและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในยุโรปไลป์ซิกต้องการได้รับผลกำไรอย่างมากจากการเซ็นสัญญาของเขาและต้องการทำให้เขาเป็นการย้ายทีมที่เป็นสถิติใหม่สูงกว่าการย้ายทีมของยอสโก กวาเดโอที่จ่ายไป แปดสิบ ล้านปอนด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ